น้องตื่นมากี่โมง โอ้ย ยิ้มแป้นเลย น้องทำอะไรเนี่ย เล่นเหรอ นายทำอะไรครับ ไหน เอ๊ะ เล่นกับแม่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเช้าไปดูไก่กันครับ ไหนอู้กันหน่อยสิ อู้ก่อน อู้ ยิ้มหวานหน่อย เอ๊ะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวาน ทำตาหวานสิ ไหน ไหนแม่ยิ้มหวานดิ เอ๊ะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวาน คุมโปงบอก คุมโปงก่อนลูก ไหน ซุนน่ะ <laughs> ว้าย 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 <laughs> นี่ เล่น ลองเล่น อึ๊บ อึ๊บ นั้นออกยังไงลูกบอลนี่ ออกไปได้แล้วนี่ นี่ ปึ้ง ปึ้ง อะจ๊ะ <laughs> ไหนไหน ลงแก้วไหม เดี๋ยวดูนะ ไอคิวนี่ ใครมา พ่อมาแล้ว มา มาเล่นกับไอคิวหน่อยสิ พ่อมาแล้ว ไหนพ่ออู้มาแล้ว มาวิดีโอ
ถ่ายรูปเยอะ
เออ
มันสบายดี บอกไปถ่ายนะ ไปถ่ายนะ